รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ศรีสะเกษแดนมหัศจรรย์อีสานใต้ ซึ่งมีสถานที่ท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม หลากหลายชนเผ่า เรามาฟังนายวิรศักดิ์วิจิตรแสงสีผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษกันค่ะว่า ที่นี่มีอะไรดีที่เรายังไม่รู้เราไปฟังกันเลยค่ะ
ศรีสะเกษเนี่ยในด้านของการพัฒนาเนี่ยนะแบ่งออกเป็น3มิติใน3เรื่องคือเรื่องเศรษฐกิจคุณภาพชีวิตแล้วก็เรื่องศิลปวัฒนธรรมหรือแหล่งท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนพูดง่ายๆว่าถ้าเศรษฐกิจดีเนี่ยคุณภาพชีวิตก็จะดีคุณภาพชีวิตดีเนี่ยก็จะสามารถทำให้ศิลปะวัฒนธรรมหรือการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนเนี่ยมีคุณภาพวันนี้เราโชคดีว่าเรามีวัตถุดิบทางธรรมชาติซึ่งมันมีอยู่แล้ววัตถุดิบในที่นี้ก็คือว่าสิ่งที่ศรีสะเกษมีอยู่แล้วเนี่ยสามารถนำมานำเสนอให้กับผู้คนเนี่ยมาท่องเที่ยวมาทัศนศึกษาที่จังหวัดศรีสะเกษเนี่ยได้อย่างมากมายผมเชื่อว่าการท่องเที่ยวจะเป็นส่วนที่สามารถสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนอย่างแท้จริงแล้วก็อย่างยั่งยืนเป็นการลดความเหลื่อมล้ำอย่างแท้จริงเนี่ยเพราะว่าการท่องเที่ยวเนี่ยมันจะทำให้เกิดพลวัตหรือการเปลี่ยนแปลงที่จากหมู่บ้านหนึ่งจากชุมชนหนึ่งไปอีกชุมชนหนึ่งจากอำเภอหนึ่งไปอีกอำเภอหนึ่งได้แหล่งท่องเที่ยวซึ่งที่ศรีสะเกษมีอยู่เนี่ยโอ้โหผมบอกว่าค่อนข้างมากกว่าที่หลายๆคนคิดอ่ะเพราะหลายๆคนคิดเนี่ยนึกถึงศรีสะเกษเนี่ยก็จะไปนึกถึงปราสาทโบราณนึกถึงเขาพระวิหารนึกถึงผามออีแดงแค่นี้แล้วถ้าเป็นของกินก็นึกถึงทุเรียนภูเขาไฟแต่จริงๆแล้วเนี่ยการท่องเที่ยวของศรีสะเกษเนี่ยเรามีมากกว่านั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องเส้นทางสายไหมเรื่องวิถีชนเผ่าการเกษตรอินทรีย์พูดง่ายๆว่ามี รอบทิศทางแล้วส่วนหนึ่งที่อยากจะพูดถึงอยากจะแนะนำเลยนะนอกจากที่หลายๆคนรู้จักกันดีอยู่แล้วเนี่ยหลายๆคนบอกเป็นอำเภอเล็กๆอาจจะยังไม่มีใครรู้จักมากนักแต่ว่า <laughs> ผมว่ามันน่าสนใจแล้วน่าค้นหามากเพราะว่ามันเป็นแหล่ง วิถีชีวิตชนเผ่าที่ปรากฏอย่างชัดเจนแล้วก็เป็นเส้นทางสายไหมที่ผลิตผ้าไหมเนี่ยดีที่สุดในจังหวัดศรีสะเกษแล้วก็มีอารยธรรมที่น่าศึกษาน่าสนใจนั่นคืออำเภอบึงบูร20 กว่าปีที่เป็นอำเภอมาแล้วแล้วก็แยกตัวมาจากอุทุมพรวิสัยเนี่ยแต่ว่าความเป็น 20 ปีเนี่ยอารยธรรมมันมากกว่านั้นเป็น100 ปีแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่คนบึงบูรเคารพกราบไหว้บูชาเนี่ยคือพระพุทธชินราชซึ่งเขาบอกว่าเป็นพระพุทธชินราชองค์ที่2รองมาจากพิษณุโลก
ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่วัดศรีบึงบูรอำเภอบึงบูรจังหวัดศรีสะเกษซึ่งเป็นสถานที่สำคัญแห่งหนึ่งของจังหวัดศรีสะเกษโดยเฉพาะอุโบสถมหาอุดซึ่งประดิษฐานพระพุทธชินราชองค์ที่2ของไทยเรามาฟังหลวงตาศรีจันทสาโรผู้สร้างบ้านแปลงเมืองเปลี่ยนสถานที่ที่เคยเป็นกองขยะให้เป็นวัดที่สวยงามได้อย่างไรเราไปฟังท่านเลยค่ะ
ดินแดนที่เราอยู่ตรงนี้มันอยู่เหนือเขื่อนราศีมันเป็นป่าหมดทั้งหมดเป็นป่าที่ตั้งวัดตรงที่ตั้งที่สร้างโบสถ์นี่เป็นกองขยะกองขยะอำเภอ ที่มาของวัดนี้ในเบื้องต้นครูอาจารย์ทางอินเดียท่านประชุมกันท่านให้สามเณรนี่ไปเก็บเอาเมล็ดโพที่มันกำลังหล่นลงมาห่อมาห่อหนึ่งเข้ามาเข้าพิธีว่าคณะสงฆ์จะมอบเมล็ดศรีมหาโพธิ์นี้ให้ท่านไปปลูกที่บ้านเกิดถ้าเมล็ดโพไม่เกิดไม่มีหน่อท่านยุติเลยไม่ต้องทำอะไรนะแต่ถ้าเมล็ดโพนี้มีปรากฏการณ์เกิดขึ้นคือมีหน่อแล้วเนี่ยท่านรีบสร้างวัดแล้วก็เริ่มปฏิบัติการจรรโลงศาสนาต่อได้เลย พอเมล็ดโพเกิดอย่างนั้นก็ต้องสร้างวัดก็มานั่งขอนิมิตพอนิมิตปรากฏเป็นลางๆก็ออกจากสมาธิแล้วก็มาสเก็ตภาพพอได้ภาพก็นับหนึ่งเลยเตรียมหล่อพุทธชินราชวันเดือนปีเดียวกันกับองค์ที่หนึ่งที่พิษณุโลกคือ6ค่ำเดือน8ปีมะเส็งก็ไปหารือกันวางแผนมา เททองกันที่นี่เลย จนเป็นองค์พุทธชินราชแล้วก็แห่เข้าโบสถ์โบสถ์ก็ต้องเป็นโบสถ์มหาอุดคือประตูหน้า3ประตูหลัง2ต้องเว้นประตูกลางไว้เป็นส่วนพระมหากษัตริย์ประดับแก้วทั้งหมดนี่คือที่มา เรื่องวัดศรีบึงบูร